นี่ตัวอะไรแมงมุมเหรอ อ้าวอ้าวมีแผน มีแผนงี้มีแผน มีแผน อุ้ยอุ้ยมีแผน ระเบิดเลย ระเบิดเลย บุ้งดิ ด้าน ระเบิดมันด้าน กูตายก่อนพอดีแหละ ระเบิดเลยเพื่อน เฮ้ย เออเป็นไง
ระเบิดแค่นี้ขี้หมามากมากไอสัตว์ทำไรกูไม่ได้หรอก 55,555
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพับกบกับรายการ ChukkuuTV ChukkuuTV นั่นเองครับ วันนี้มาเล่น Minecraft กันดีกว่า มาเล่น Minecraft กันดีกว่า เล่นยังไงเนี่ย เล่นไม่เป็นอะแมวอะแมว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  เสียงมันดูวังเวงวิวประวงเวงมืดแล้ว หาไฟยังไงอะ กดอะไรยังไงวะ พิมพ์เฉย มันมีผีปะวะเกมเนี้ย เสี่ยวจุงเบย อ้าว เพื่อน ไอ้น่าเลี้ยงน่ารักน่าเลี้ยงอ่ะ สวัสดีครับ เฮ้ย มันคืออะไร creeper ระเบิดได้ด้วย นี่มันผู้ก่อการร้ายวะเนี่ย ระเบิดฆ่าตัวตาย นี่อะไรอ่ะ แม่ แพะ เอ้ย แกะ แกะดำ ดีเลยขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อย อะไรวะ ได้ขน ใช่ไหม นั่น มันเป็นมิตรกับเราปะวะเนี่ย สวัสดี พี่โครงกระดูก แหมโอ้ยอุ้ยยิงกูแล้ว มึงเจอข้าวสารเสกแน่ นี่ ในมือ โอ้มะลึกกึกกึ๋ย ข้าวสารเสก โอ้ย โอ้ย เอามาทำอะไรได้เนี่ย อุ้ย อ๋อ ว่าแต่กดไอ้นี่ยังไงวะ กดดูไอเทมตัวเองไงเนี่ย กด O อ่ะ กดอะไรวะ รูดทุกปุ่มแม่งเลย อะไรเนี่ย <laughs> กดอะไรวะ ช่างมัน ไปไหนเนี่ยไร้จุดมุ่งหมายมากเลย เสียงอะไร นั่นเสียงอะไรกัน เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว นะผี เสือกัดมัน กัดมัน โอ้ไอ้นู่นตัวระเบิดนี่หว่า เอ้ย เอ้ย เอาเฮ้ยมาไงเนี่ย โอ้ โอ้จมน้ำ ข่าวสารเสก โอ้ก็ไม่ได้ช่วยอะไร ทำไงดี อุ้ย อย่าพึ่ง คุยกันก่อน รู้แล้ว รู้แล้ว ทำไง เฮ้ย นี่ สร้างกำแพง นี่ตัวอะไรวะน่า Predator เหรอ สวัสดี มีใครอยู่ไหม จะมีได้ไงวะ เล่นอยู่คนเดียว ต้นไม้ด้วยเหรอ อ้าว เจออีกแล้ว อ้าว ตก อู้ อ๋อ เฮ้ย ตกใจ ตัวอะไรวะ คือมันเป็น Game น่ารัก ทำไมคนเล่นแล้วเป็นหลอนไปซะกัน ให้ตายเถอะ โรบินฮูด นี่ตัวอะไรแมงมุมเหรอ อ้าว อ้าว มีแผน มีแผน งี้มีแผน มีแผน อุ้ย อุ้ย มีแผน ระเบิดเลย ระเบิดเลย บุ้งดิ ด้าน ระเบิดมันด้าน กูตายก่อนพอดีแหละ ระเบิดเลยเพื่อน เฮ้ย เออ เป็นไง โอ้ย เรียบร้อย สไปเดอร์แมน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ